นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆก่อนนอนกันหน่อยนะครับโอ้โหประธานยูฟ่าครับตัดพ้อเลยนะครับเป๊ปกัวเดล่ากับเจเก้นคล็อปเนี่ยเตะมากเตะน้อยเนี่ยก็หาเรื่องบนซะแล้วนะครับอเล็กซานเดอร์เซเฟรินครับประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าเนี่ยแสดงความคิดเห็นตอบโต้เหล่าเฮดโค้ชที่บ่นเรื่องแผนเพิ่มทีมเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอนาคตมากเกินความจำเป็นนั่นน่ะก็เหมือนเสียงนกเสียงกาเพราะแข่งเยอะก็โอดโอยมีให้แข่งน้อยเนี่ยก็ตัดเพราะว่ารายได้เนี่ยไม่พอยาไส้นะครับจะเอายังไงนะโอ้โห ยูฟ่าครับมีแผนจะปรับรูปแบบการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะรวมถึงเพิ่มจำนวนทีมโม่เกือกแน่นอนพอไอเดียนี้นำเสนอออกไปเนี่ยผู้จัดการทีมระดับหัวแถวทวีปอย่างโจเซฟเป๊ปกูเดล่าแห่งซิตี้เนี่ยหรือว่าเจเก้นคล็อปของลิเวอร์พูลเนี่ยประสานเสียงยี้กันเลยทีเดียวนะครับ นำมาซึ่งการตัดพ้อแบบแสบๆคันๆโดยเซฟรินครับบอกว่าคนเราเนี่ยไม่เคยมีความพอดีเลยนะครับ ทุกคนต้องการให้มีเกมฟุตบอลถ้วยชิงแชมป์สโมสรยุโรปแข่งมากขึ้นแต่ไม่มีใครเสียสละอะไรกันเลยเซฟรินกล่าวระหว่างงานประชุมสามัญของยูฟ่านะครับ สโมสรเนี่ยอยากเล่น10นัดบนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มซึ่งเราให้ได้แค่8นัดนั่นเป็นตัวเลขที่เหมาะสมแล้วนะครับ ฟุตบอลลีกเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยควรมี18ทีมแต่ประธานสหพันธ์ต่างๆเนี่ยไม่เห็นด้วยหรือพวกเขาเนี่ยควรเข้าใจด้วยว่าฟุตบอลถ้วย2รายการในประเทศเนี่ยมันมากเกินไปนะครับ มันก็ง่ายที่คล็อปหรือว่าเป๊ปกัวเดล่าเนี่ยจะพูดโจมตีฟีฟ่าหรือว่ายูฟ่าแต่ของพรรคนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปนะครับหากคุณเล่นน้อยเกมเนี่ยเงินก็น้อยตามใครกันแน่ที่ควรบ่นพวกคุณเนี่ยซึ่งรับเงินหลักล้านยูโรต่อปีหรือลูกจ้างในอุตสาหกรรมฟุตบอลที่ได้เงินเดือนละ 1,000 ยูโรแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มแบบใหม่เนี่ยจะมีกลุ่มละ5ทีมเตะเย่าเยือนเหมือนเดิมแต่เพิ่มจำนวนกลุ่มขณะที่รอบน็อกเอาท์เนี่ยใช้ ranking ทีมวางลำดับสูงสุดเจอต่ำสุดไล่เลียงลดหลั่นลงไปนะครับโอ้โหอันนี้คือจัดหนักจัดเต็มให้เป็นชุดเลยนะครับสำหรับเซฟรินนะครับ โอ้โหบอกว่าจะเอายังไงครับเตะมากเนี่ยก็โอดโอยเตะน้อยเนี่ยก็เงินเดือนไม่พอยาไส้อีกนะครับคุณจะเอายังไงคุณไม่มีความพอดีเลยอันนี้คือจัดหนักจัดเต็มให้ โค้ชอย่างหัวแถวนะเป๊ปกูเดล่ากับเจเก้นคล็อปซะหน่อยสำหรับเซเฟรินครับประธานของฟุตบอลยุโรปนะครับ ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เขาพูดถูกหรือพูดผิดทุกคนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกครับสวัสดีครับ